หัว ใส่หัว
หมวกเท่มากเลย
เอ้ย
แม่ก็สิว่า น้องมิ่งนี่ได้บอลผู้ใดมาเตะอีก นี่ดูดูโอ้โหเก่งมากเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ หยุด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 นี่ หยุดให้น้องมิ่งเล่นนะคะ น้องมิ่งชอบ เฮ้ย ขี้ตมบ่มิ่ง บ่เล่นขี้ตมบ่ลงขี้ตมค่ะตอนนี้ ขอน้ำครับปอกกล้วยผมกินน้ำแน่พ่อเปา พ่อเปาปอกกล้วยผมกินน้ำแน่ อุ้ยดูวิ่งตามนะอยากกินกล้วย เอ้ยกินอ้อยนะคะ ไปเอามาปอกให้มิ่งกินน้ำแน่
มามาพี่ มานี่
ไปพ่อเปาไปปอกให้กินเร็วๆมา พ่อเปาจะปอกอ้อยให้กินแล้ว มิ่งมาขโมยกล้วยอยู่นี่ <laughs> เอามิ่งสิกินกล้วยอยู่นี่เนาะ เวลาป้อนไม่กินใช่ไหมมิ่ง พ่อเปาบอกป้อนแล้วมิ่งไม่กินเนาะ
เฮ้ย มาพี่ เร็ว กินหน่อย ตามมา ตามมา สูง สูง สูง
ในตะกร้าอีกแล้วตะกร้าบินอีกแล้วมิ่งเอาไว้เถิดเอามายัง
เงี้ยข้าวแดงเนาะว่า บรรยากาศมันได้มาพี่ตามมาตามมา ตามมา กินหน่อยเนาะ
ไปใส่ไปใส่ไปใส่เนี่ยพ่อเปาอยู่นี่มิ่ง พ่อเปาสิปอกอ้อยให้กินแล้ว มานั่งมานั่งเร็ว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 
มามามา มา
รถงามเนาะ รถก็งามแต่พ่อเปา กินมาอ้อยนะพ่อเปาปอกอ้อยให้กินนะเร็ว
ไปทางไหน
เออไปแล้ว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  พ่อเปาวิ่งอย่างนี้ผมทำไมพ่อเปา ส่งเสียงด้วย
มาเร็วมาเร็ว
กินบะอ้อยอ่ะ โอ้ยน่ะ
นั่งลงนั่งลงกัน นั่งลงดิ นั่งลงดิ
นั่งลงก่อนเมงนะเอาไว้ผมท่านนี่นะ มีขาหลังด้วยนะคะนี่ เฮ้ย
มาพี่มาพี่
ไอ้พุ่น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 เป่าปอกให้กินแล้วพุ่นเร็ว นู่นพ่อเป่าปอกให้กินแล้วเร็ว ผู้ใดวะ ผู้ใดวะ พี่เดียว พี่เดียวพี่เดียว ไปแล้วนั่งลงนั่งลงกินแล้ว เอาพอกิน
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ยแตกแล้วแตกอีก แตกแล้วแตกอีกนะมิง
งอนวะ ตีอันนี้หัวแตกเลยวะ
แต่กะ แตกแล้วแตกอีกนะคะ
เดี๋ยวกันน้ำหารถ
พุ่นพุ่น
ฮะฮะฮะถอย
พุ่น หาแนวเล่นเราช่างหน่อย
ถอย ถอย ถอยมา ถอยอุ้ย เอาเอาเอาเนี่ย เนี่ยที่ไหน ใช่ไหม
กลางจะออกยังมิง
เนาะ
กลางจะออกแล้ว กำลังเบ่งเต็มทีเลย <laughs> กำลังเบ่งเต็มทีเลย
กินแรง ขมคอ ใครอยากสัมผัสกลิ่นตดได้นะครับผมสัมผัสกลิ่น
กินตดน้องมิ่งเหม็นเลยที่สุดในโลกนะคะ กินตดน้องมิ่งเหม็นที่สุดเลย
ไป
อุ้ย
ลบลบลบทำ
อุ้ยอุ้ย โอ้โอ้ยก็สิ่งแถวปังวัน ว้าวเนาะอุ้ยอุ้ยไปแล้วอุ้ยเป็นหยังเป็นหยังเนาะ เสียงรถ โอ้โหดูอาการนะคะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์พ่ออ้วน ทำไมพ่ออ้วนไม่ให้ผมไปด้วยนี่
ศูนย์แห้งวะเดี๋ยว เนื้อลอยกว่าจริงดิ
มากินแล้ว มากินแล้วครับ
เครียดวะ
ศูนย์ ผมเป็น00ครับ
อาปาก
นั่น นั่น
สูงอีก
ผมเป็น00ครับ
สูง
ดูนะ
สูงไว้
หาแม่ดีกว่า
สูงไว้
ดูเดินไปหาแม่
เสียงความเสียง เอ๊ะอย่าเฮ็ดลูก น้อย
<laughs>
เบิดแล้ว
ขออีก ขออีก <laughs> โอ้โหดูอ้าปากให้ป้อนเลยนะคะนี่ อร่อย อร่อยค่ะ
โชว์หมวกมันเดี๋ยวสิลืมเอาเก็บ ใส่หัว ใส่หัว
หมวกเท่มากเลย
ใส่ ใส่ดิ ใส่ดิ ให้รางวัลไป
เออ มิง มิง
มิ่งมาดูมิ่ง
<laughs> โอ้หาพี่ดาววิ่งหาพี่ดาว
ไปบ่น้อยเฮ้ยไปอีหลีเด้
อู้แม่ว่อนเอิญ
เฮ้ย
อืออือ
ไปแล้ว
อือ
ไปจับมันก่อน
<laughs> แม่ว่อนบอกไปหาพี่ดาวคุณน่ะไปแล้วไปอีหลีได้นี่ไปอีหลีได้นี่เออ เออไปอีหลีได้น่ะเออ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 
ส่งเสียง ส่งเสียง
อยากไปเล่นกับพี่ดาวอ่ะมิ่ง
ไป
มิ่งถอยดาวแลนใส่มิ่งถอย
ไปเร็ว ไปเร็ว
พูดดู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 
เดี๋ยวเขาเอาของในพี่ดาวมันเห็นโชว์ในห้อง
ไปเลยเล่นเลย
ดาวเห็นโชว์ในห้อง ไปถอย มาอ้อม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 
อ๋อสิมาหาแม่ให้จังพูดไปเล่นบอล
หาแม่บอน แม่บอนอยากเล่นกับพี่ดาว
ไปเร็วๆ
ดูดูดู
บ่ไปเลยวันนี้
บ่ไปมามาสันมา
โอ้โห
อันว่าไปเลย
ให้มาหาพี่ดาวหาพี่เดือนดีกว่าว่าสันมิ่งว่า
โอ้โหดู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 
เดี๋ยวเขาบอลพี่ดาวโหใครโชว์เลยพี่โหใครโชว์พี่
เออเออเออเอามาป่ะเอามาเล่นป่ะ
เอานี่เอานี่ โหใครโชว์โหใคร
ขอเล่นได้นะพี่ดาวโอ้ อุ้ยอุ้ยเสียวกลับบ้านแล้วพี่ดาว
เอากลับบ้านพ่อ
พี่ดาวมั่งมิ่ง มิ่งมิ่งเอาลูกบอลพี่ดาวมาเล่นบ้านเลยเห็นบ้านนั่นโอ้โห เอาเขาคอกพร้อม
ไปเดี๋ยวไป
ผมยืมมาเล่นบ้านได้นะพี่ดาวอู้ไปละเตะเตะไปละเตะไปแล้ว เออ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 
ถอยถอยถอยมันจะเหยียบนี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อโอ้
โอ้โห พวน
ยไปกกยางอยู่ข้างป่านั่น
เสียงซุ่มซุ่ม
อุ้ย
ฐานซุ่ม
ซุ่มเหรอซุ่ม
ในการได้ลูกบอลปุ๊บเรียน เตะกลับบ้านเลยวะ
โอ้ย ช้างน้อย ช้างน้อยขี้ดื้อ
ลุกเนี่ย
ลูกเด้อบัดนี้
ลุกเนี่ย
พักเมื่อยก่อนพ่อเมื่อกี้ได้บอลแล้วแล่นเลยเมื่อยเลยครับน่ะ
พางตัวนี่ก็คือ วิธีพรางตัว
โอ้ ลบซ่อน
รวมในกอหญ้าได้ฐานมิ่ง
ซุ่มซุ่มแล้วนะ
แม่น ฐานมิ่งแอบซุ่มฐานดาวมีการซ่องอีกสงบซ่องสงบซ่อง ฐานลุกแม่
โอ้โห
รับวะเนี่ย
นั่ง เอ็นดูท่านั่งจังเลยมิ่งดูนะคะ
เบียบดูพี่ดาวอันนี้แล้วเสียเมาบอลขึ้น
เออ เออ
มาไม่ได้ดู
พี่เดียวอยากมาเอาบอลขึ้นวันนั้น
เดี๋ยวบักมิ่งน้อยว่าฉันว่ามิ่งน้อย
เออ
มังอ่านลักบอลไปเบียบซุ่มแล้วฮะ
ดูดูดู
ซุ่ม ไปไทยแบบตำๆก่อนหยา ดูซูมครับพางตัว
มันอยู่ในป่าแล้วใช่ไหมมิ่ง
นะ
โอ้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 ย
เฮ้ยบอลพี่ดาวเตะ
ลูกบอลพี่ดาวสิแตกเลยลูกไม่เอาไม่เอา
เอาเตะไป
เออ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 เอาไปกกอยู่บ้านเลย กกอยู่บ้านเลยโอ้โห แม่ก็สิว่า น้องมิ่งนี่ได้บอลผู้ใดมาเตะอีกนี่ดูดูโอ้โหเก่งมากเลยนะคะเตะบอลโอ้โหสุดยอดเลย <laughs> กกมาถือกกมาถือลูก
เอา
หยุดหยุดหยุดจิเตะไม่ใช่โอ้ย
พอไกลฟังไปไป
โอ้โห
ไป
โอ้โห
ไป
ไปบอลโลกเลยนะคะนี่ บอลโลกได้เลยนะคะนี่
ไป
ว้า
เอ้
ว หมื่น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 เออโอ้ย
ตะกร้า เด็ดจอย
เอ อ
เอ้ย
โอ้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 อยู่บ้านนะโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ยอย่างนั้น
ย โอ้ย อาการนะคะดูดูดู
หมุนแล้วไปเตะต่อ
เหมือนสนุกเลยนะคะเหมือนสนุกเขาเลยนะคะนี่น้องมิ่ง โอ้ยสนุกครับสนุก โอ้ยอยู่ว่าเป็นแล้วครับสนุกแห้งโอ้
เอา เฮ้ยยังไงพี่
ย
มา พี่ เฮ้ย ระวังไม่เจ็บนะเอาเตะ
โอ้ย
โอ้
โอ้
ย เฮ้ยเฮ้ยไป วิ่ง โอ้
ไปวางวางวางแต่มันเป็นห่างเหรอตี
ไม่ได้เจ็บขานะ
เออ เตะนี่ไม่คิดว่าตัวเองจะเก็บขาเลยใช่ไหมมิ่ง
เตะรถเข็นอัดต้นไม้ด้วยวะ โหดนี่เลย
รถเข็นเป็นยังไงบ้างรถเข็น
โอ้เกือบพัง
โอ้โห
คึกมากคึกมาก
ผมศูนย์ครับผมศูนย์หิวนมเหรอไปกินนมก่อนครับ
เป็นศูนย์นะเมื่อกี้
ดูทำลายอะไรแล้วก็แบบว่า
ตีเนียนตีเนียน
ไปกินนมต่อนะคะดูโอ้โห สุดยอดเลย
ดูวิธีป้อนกล้วยคุณแม่
ผมเป็นศูนย์ศูนย์ครับ
นี่วิธีป้อนกล้วยคุณแม่แบบที่ไม่เหมือนใคร ให้เบิดหนีเลย เตะปั๊มแฮะสูง
โอ้โห
นี่ ดูดิ ไม่รู้ว่าเอาน้ำนมบำรุงน้ำนมครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ผมลากันแล้วครับ สวัสดีครับ ดูดูกินนม